พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันนี้อาหารมื้อเช้าจาก กิตติคุณบทกิจจากพระธรรมกิจการบทที่สิบหกข้อหนึ่งถึงข้อห้าดังนี้
เปาโลไปยังเมืองเดอร์บีกับเมืองลิสตราด้วย และนี่แน่ะ ที่นั่นมีสาวกคนหนึ่งชื่อทิโมธี มีมารดาที่เป็นชาวยิวและเป็นผู้เชื่อ แต่บิดาเป็นชาวกรีก ทิโมธีมีชื่อเสียงดีในหมู่พวกพี่น้องที่อยู่ในเมืองลิสตราและเมืองอิโคนียูม เปาโลต้องการพาทิโมธีไปด้วย จึงให้เข้าสุนัต เพราะเห็นแก่พวกยิวที่อยู่ในเมืองเหล่านั้น เพราะพวกเขาทุกคนรู้ว่าบิดาของเขาเป็นชาวกรีก เมื่อพวกท่านเดินทางไปตามเมืองต่างๆ ก็ได้ส่งคำสั่งที่เป็นข้อตกลงของพวกอัครทูต และพวกผู้ปกครองในกรุงเยรูซาเล็มให้แก่สาวกทั้งหลาย เพื่อให้ปฏิบัติตาม คริสตจักรทั้งปวงจึงเข้มแข็งในความเชื่อ และคริสตสมาชิกก็เพิ่มขึ้นทุกๆวัน
จากกิจการที่เราได้ฟังเรื่องที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจไม่น้อยก็คือการที่เปาโลได้ให้เพื่อนร่วมงานหนุ่มชื่อติโมธีเข้าสุนัต และที่แปลกไปมากกว่านั้นคือหมอลูกาหยิบยกเรื่องการเข้าสุนัตว่าไม่ใช่สิ่งจำเป็นต้องเข้าในที่ประชุมสภาเยรูซาเล็มเลย และเปาโลเองก็ประกาศมตินี้ให้คริสตจักรต่างๆรับรู้ ตลอดเวลาเปาโลคัดค้านการยึดติดกับพิธีกรรมศาสนพิธีแต่การกระทำครั้งนี้คงต้องมีเหตุและผลที่พิเศษแน่นอนที่เปาโลกระทำอย่างนั้น ท่านทำเพื่อให้ชาวยิวที่เคร่งในบัญญัติยอมรับในตัวของติโมธี ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการประกาศพระกิตติคุณให้กับพี่น้องชาวยิว หรืออาจเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยืนยันถึงการมีเสรีภาพของคริสเตียน แม้จะไม่จำเป็นต้องเข้าสุนัตก็ตามพี่น้องที่รักแต่เรามีอิสรภาพในการเลือก พี่น้องเนื้อแท้ของบัญญัติคือการผูกมัด เราควรสลัดมันออกไป แก่นแท้ของเสรีภาพนั่นคือความรัก และต้องเป็นความรักที่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วย นี่คือเรื่องราวที่อยู่ในกิจการหนังสือกิจการศาสนพิธีพิธีกรรมนั้นไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราคือความรักนำเราสู่อิสรภาพแต่บัญญัตินำเราไปสู่การผูกมัดพี่น้องที่รักนั้นขอให้เราทั้งหลายมีชีวิตตั้งเช้าวันนี้เริ่มต้นด้วยความรักของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของเรา ข้อคิดดูก่อนพี่น้องทั้งหลายที่ทรงเรียกท่านก็เพื่อให้มีเสรีภาพอย่าเอาเสรีภาพของท่านเป็นช่องทางที่จะปล่อยตัวไปตามเนื้อหนังแต่จงรับใช้กันและกันด้วยความรักเถิด ติโมธีแปลว่าถวายเกียรติแด่พระเจ้า อาเมน